สวัสดีครับผมดิวนะครับวันนี้นะครับมีงานปักมาให้เพื่อนๆดูนะครับพอดีมีลูกค้าสั่งแบบปักมาครับนี่นะครับกำลังปักอยู่ด้านหลังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูนะครับว่าลูกค้าสั่งเป็นลายแบบไหนนะครับผมโอเคนะครับก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็นการปักชื่อลูกค้านะครับท้ายเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับถ้า เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจก็ลองทัก เข้ามาในที่บ้านฟ้า Facebook ได้เลยนะครับผม ทักเข้ามาในบ้านฟ้าได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้แอดมินนะครับทำการตอบแชทให้นะครับอันนี้ลูกค้าจะสั่งปักเป็น เหมือนตัวย่อชื่อตัวเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเดินเป็นขอบสีขาวนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายตอนเสร็จให้ ดูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายตอน ใส่เบาะให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าใส่เบาะออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับลายปักที่ลูกค้าเลือกมานะครับผมเดี๋ยวก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่เบาะให้ลูกค้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเสร็จ กับเบาะให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับ